สวัสดีค่ะ ครูซอนะคะ วันนี้ถอดชุดนักร้องชุดสอน <laughs> มาเป็นชุดนี้นะคะ อาจจะงงเล็กน้อยว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ และทำไมถึงอยู่ในยิมมาอีกต่างหากครูซอไม่ได้มาถ่ายทำการออกกำลังกายแบบที่เด็กๆทุกคนเห็นกันแบบตาม YouTube นะคะ แต่ว่าเป็นการออกเสียงและร้องเพลงไปด้วย วิธีทำเนี่ยมันทำได้จริงหรือเปล่าในการร้องเพลงและออกกำลังกายหรือว่าการสร้างกำลังความแข็งแรง ทั้งส่วนของกล้ามเนื้อ ส่วนของการควบคุมลมหายใจ และก็การทำงานของระบบประสาทต่างๆเหล่านี้ที่ทำงานสอดคล้องกันให้มีประสิทธิภาพสูงสุดแบบนักกีฬาเลยทีเดียว แนวนักกีฬานะคะที่มีความอึดเนี่ยเขาจะต้องสร้างความแข็งแรงกับกล้ามเนื้อ แล้วก็ความเขาเรียกว่าความเคลื่อนไหวความคล่องแคล่วเนี่ยอย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะ ส่วนนักร้องโดยเฉพาะในกลุ่มของนักร้องไอดอลนะคะ เราจะเห็นตัวอย่างของ K-pop อันนี้อันนี้ค่อนข้างชัดมากที่เขาเต้นกันแข็งแรงมาก แล้วก็ร้องเพลงแข็งแรงมากใช่ไหมคะ ตอนนี้นักร้องไทยของเราเนี่ยก็อยากจะยกระดับให้ร้องเพลงได้แข็งแรงมากๆ โดยเฉพาะร้องสดครูว่าถ้าร้องสดในขณะที่เต้นได้นะ มันจะที่สุดละของการ perform ทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นในภายในวันเดียว มันต้องใช้เวลาที่จะพัฒนา เรื่องนี้ยากเล็กน้อยนะคะครูซอทุ่มตัวเองเลยนะคะวันนี้ <laughs> มาสาธิตให้ทุกคนได้ดูและครูค่ะ ก็นำสิ่งนี้ค่ะมาพัฒนาขึ้นมาเป็นหลักสูตร เรียกว่า vocal cardio วันนี้นะคะครูซอมีมืออาชีพนะคะเป็น professional trainer ค่ะ ที่จะมาช่วยให้ความรู้นะคะ ว่าวิธีทำเนี่ยทำยังไง แล้วก็มาช่วยครูซอสาธิตวิธีออกกำลังกาย แล้วก็ท่าต่างๆ ให้ถูกวิธีเพื่อ save นะคะไม่ให้เราเกิดการบาดเจ็บด้วยนะคะท่านขอเชิญคุณพัฒน์ได้เลยค่ะ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคือเขาคุมแรงร้องไม่ได้เลย นะคะทีนี้พี่ก็เลยคิดว่าถ้าร่างกายเขาแข็งแรง หัวใจและการหายใจระบบ cardio เขาแข็งแรงเขาจะสามารถโฮกำลังเสียงได้ดีกว่าเดิม และก็โฮกำลังการแสดงคอนเสิร์ตได้ทั้งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงก็ว่าไปพัดคิดว่าส่วนในส่วนของร่างกายกายภาพวิชาการกีฬาเนี่ยมันต้องใช้สิ่งอะไรที่จะช่วยเสริมเหล่านี้ได้
อ่าก็คือจริงๆแล้วครับอ่าในรูปแบบของการออกกำลังกายเนาะมันจะมีหลายรูปแบบมาก เพราะงั้นในรูปแบบที่เราจะใช้เนี่ยคือ endurance อ่าก็คือความทนทานของร่างกายเป็นหลักเนาะใช้กล้ามเนื้อทั้งตัวอยู่แล้วเพราะว่าการเต้นเนาะใช้ทั้งตัวใช้ core body ใช้ upper body lower body ใช่ไหมครับเพราะงั้นตัวนี้ครับเราจะต้องฝึกในท่าที่มัน
อือหือ
compound complex หรือที่มันใช้ทั้งตัว อ่าเป็นท่าที่เราใช้ทั้ง upper lower และแกนกลางในเวลาเดียวกันประมาณนั้น
อือหือ
นะครับเพราะว่าระบบ cardio เนี่ยมันมาจากระบบ cardio respiratory endurance เป็นหลักของการ endurance เหมือนกัน
ค่ะ
อ่าเพราะงั้นถ้าเกิด endurance ทั้งกล้ามเนื้อและหัวใจไหลเวียนเลือดมาเข้าคู่กันเนี่ยจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงและ perform performance ได้ดีขึ้น
ว้าวเวลาที่ร่างกายมันเกิดอะไรเขาเรียกกรดแลคติก มันจะทำให้เราล้า
ใช่ครับ
มีหนทางไหนที่จะทำให้สิ่งนั้นลดลงไหมหรือว่ามันต้องเกิดอยู่แล้ว
อ่าไอ้ที่มันเกิดอะมันเกิดอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะเกิดขึ้นทำให้เราทนต่อสิ่งนั้นได้เนี่ยแหละครับโปรแกรม endurance จะทำให้เราทนต่อความล้าของกรดแลคติกได้
อ่า
อ่าเพราะงั้นเวลาเราซ้อมเราต้องซ้อมให้มากกว่าเล่น ถ้าเราแสดงแค่นี้เราต้องซ้อมมากกว่าใช่ครับ
Yes ถูกต้องค่ะ
แต่แล้วเราจะทนในตอนที่เราแสดงได้ดีขึ้น
วันนี้มาสาธิตให้กับอ่านักเรียนทุกคนดูนะคะถ้างั้นเดี๋ยวจะทำให้เต็มที่
ใช่ครับผม
ต้องร้องเพลงไปด้วยนะ ต้องทนฟังพี่ร้องเพลงนิดนึง
ได้ครับผม
มัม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 กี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 
ในส่วนของ part แรกของเรานะครับ เป็นในส่วนของโปรแกรม HIIT High Intensity ดีมาก
เน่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 
ต่อไปนะครับโปรแกรมนี้ต่อไปจะเป็นในเราจะใช้รูปแบบของ Arm Wrap Round ทำในจำนวนครั้งที่เรากำหนด แล้วก็ระยะเวลาที่เรากำหนด ซึ่งระยะเวลาในที่นี้ของเราจะใช้เป็นในส่วนของ หนึ่ง เพลงพอดี
ส่วนในเรื่องของการร้องเพลงนะคะนี่คือเราก็พัฒนาการออกเสียงมาแล้วนะคะก่อนหน้านี้อย่างที่ครูซอบอกว่าการร้องเพลงนะคะ อาจจะต้องมีการใช้เสียงที่ค่อนข้างแข็งแรงนิดนึงในเรื่องของ vocal technique ใช่ไหมคะลำดับต่อไปเนี่ยก็คือทำให้มันนิ่ง เราจะเอาสิ่งนั้นนะคะเมื่อมันถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเราจะเอามาร้องในเพลงทั้งหมด แน่นอนว่ามันมันฝึกความอึดอย่างที่เทรนเนอร์เขาบอก ช่วงสุดท้ายนะคะของการทำทุกอย่างให้มันสอดคล้องกันในระดับที่แข็งแรงมากๆ ทั้งการใช้เสียงและก็การใช้ร่างกาย รวมถึงการหายใจนะคะ นักเรียนจะต้องมาสู่จุดที่หนูว่าจำท่าเต้นคำร้อง เนื้อเพลงทำนองได้หมดแล้วนะคะ ถึงจะทำสิ่งเหล่านี้ได้อย่างลื่นไหล
So if you're ready and if you let me, I wanna see it in motion, in three D. You won't regret me, shout and confetti. I wanna see it in motion, in three D.
ทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างนะคะการสาธิต vocal cardio นะคะวิธีทำจริงๆแล้วในหลักสูตรที่ครูซอสร้างขึ้นมาเนี่ยค่ะมีรายละเอียดเยอะมากๆนะคะแล้วก็การพัฒนาเนี่ยใช้เวลาพอประมาณหนึ่งเลยนะคะครูซอจริงๆก็มีความยินดีที่จะเปิดสอนให้กับทุกๆคนเลยนะคะโดยเฉพาะกลุ่มที่จะต้องต้องใช้การเต้นเป็นหลักนะคะแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยศาสตร์นี้นะคะเป็นเรื่องยากก็จริงค่ะแต่ว่าอยากให้ทุกๆคนเปิดใจนะคะถ้าแข็งแรงนะคะแล้วก็มีความมุ่งมั่นนะคะจะไปสู่จุดนั้นที่แข็งแรงมากๆเป็นนักร้องไอดอลที่ร้องเพลงได้ร้องสดด้วยนะและเต้นได้แข็งแรงอย่างมีคุณภาพระดับโลกเลยล่ะค่ะ